สติค่ะลูกนี่น่าสนใจ หยิบเอาคำพูดของพิธานะครับที่เคยพูดเอาไว้ที่บอกว่าพวกคุณจะไปรบกับใครสมมุติมีคนจะรุกรานคุณผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย ประเทศที่อยู่ใกล้กันเคยทะเลาะกันวันนี้ก็ไม่ทะเลาะกันแล้วขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นคำพูดของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งดูเขาทำปากสิครับท่านผู้ชมครับ พิธาเสียใจพูดไม่ชัดเจนทหารมีไว้ทำไมยันพูดถึงนายพลสนามกอล์ฟ 9 มกราคม 2569 ก็ฝากท่านผู้ชมเชื่อต่อกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ
อืม
มีแฮชแท็กด้วยนะเชื่อค่ะว่าด่านายพล
<laughs> นะเออ
เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันบอกพิธาให้ทราบนะครับถ้าถามว่าทำไมนายพลในกองทัพมันเยอะเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นายพลในกองทัพปัจจุบันเนี่ยก็คือคนรุ่นผมคนรุ่นพี่กองนี่แหละ
อืม
เกิดประมาณปี 2508 ถูกไหม
ใช่ใช่
2508 ขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่พวกเราต้องมีประชากรเยอะมากรุ่นผมเนี่ยเป็นนักเรียนม.รุ่น 2 นะครับ
อืม
ก่อนรุ่นผมจะเป็นนักเรียนมเนี่ยจะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่เรียกว่ามศเป็นพวกป .7 เรียนประถม7
อ่า อ่า
ปีแล้วจบเสร็จปุ๊บระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีเด็กบางคนที่มันสอบตก
อ่า
มันสอบไม่ผ่านเรียนจนกระทั่งแบบเพื่อนที่อยู่ป .1 เนี่ยขึ้นมาทันเรียนป .6 ก็มีเยอะแยะไปหมดบางคนก็อยู่ไม่ได้ต้องออกจากระบบการศึกษาไป
เออ นักเรียนโคง อ่า
พอเขาเปลี่ยนมาเป็นเรียนประถม6 ปีปุ๊บเนี่ยเขาเอาระบบเกรดเข้ามาใช้ เกรดเข้ามาใช้ปุ๊บแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันจะไม่มีเด็กที่ตกเลยมันจะต้องดันพร้อมๆขึ้นไปหมดเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพวกผมเนี่ยเป็นพวกมนักเรียนมรุ่น2เนี่ย
อืม
มันก็จะมีเด็กเยอะมากผมอย่างนี้นะพี่นะผมเรียนปทุมคงคาเนี่ยม.1 พี่ดูไหมมีกี่ห้องม.1
อืม
คือมรุ่นแรก30 ห้อง
โอ้โรงเรียนใหญ่นะปทุมคงคา
ห้องละ 45 คนครับท่านผู้ชมครับผมรุ่น2จาก30เหลือ20 ห้อง
อืม
ห้องละ45 คนเช่นกัน โรงเรียนต้องจัดการเรียนการสอนเป็นรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเพราะมีเด็กนักเรียนทั้งหมดเนี่ย
อืม
5,000 กว่าคนด้วยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับถ้าเกิดว่าเด็กในยุคนั้นจะเติบโตขึ้นมาจนปัจจุบันนี้ได้เป็นนายพลกัน
ถูก อืม
นายพลมันก็ต้องเยอะเลยถูกไหม
อ่า
เพราะเขาต้องใช้ในการสู้ศึกสงครามกับคอมมิวนิสต์กับเวียดนามกับใครต่อใครสารพัดอย่างในยุคนั้นเนี่ย
แล้วที่สำคัญคืออันนี้ผมก็อ่านมาจากว่าเขาก็อธิบายแล้วทำไมนายพลเนี่ยมันเยอะ
เข้าใจด้วย ใช่
เพราะบ้านเราเนี่ยมันมี ช่วงหนึ่งที่มีสงครามเย็น
ก็ช่วงนี้แหละ
เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีสงครามเย็นปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องรับทหารเยอะ
ช่วงก่อนหน้านี้ด้วย ใช่
นี่จะรับทหารมันต้องมีแรงจูงใจ
ถูก
นะนักเรียนนายร้อยมันก็ต้องมีคือถ้าคนเรียนนายร้อยแล้วแบบเรียนไปสูงสุดเองได้แค่เป็นพันเอกอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่มีแรงจูงใจ
จะเป็นทำไม
เออเขาไประบบแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมีไทม์ไลน์ชัดเจน
<laughs>
ว่า
เขาจะลดลงเท่าไหร่
นายพลมันก็จะลดลงเองหนึ่งลดลงเองโดยธรรมชาติสองลดลงเองโดยมาตรการจูงใจต่างๆต่างๆต่างๆแล้วก็จะเพิ่ม
ใช่ครับ
ทหาร ที่สมัครใจเข้ามา
มากขึ้น
ทุกวันนี้ลองไปดูนะครับว่า พลทหารที่เขารับสมัครออนไลน์เนี่ยสมัครแบบสมัครใจเนี่ย
อุ้ยพี่ อ่า
ล่าสุดบอกบางโซนเนี่ยเกินนะ
เอาอย่างนี้กองทัพเรือเนี่ยสมมติเปิด100คนเนี่ยสมัครไป180
เกิน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปบอกเขาเราว่าต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหารต้องเอาสมัครเขาเพียงแต่ว่าเขาทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ใช่เขามีแผนอยู่แล้ว
คือไอ้พวกพรรคส้มเนี่ยมันเป็นพวกชอบหักด้ามพระด้วยข่าวจริงๆมันก็ไม่ได้อยากหักอะไรหรอกแต่มันพูดเพื่อที่จะให้เห็นภาพเปรียบเทียบขาวดำ
หาเสียงนะหาเสียง อืม
และแบ่งแยกคือมันถนัดมากในการแบ่งแยกหนึ่งแยกคนจนคนรวยแยกคนเมืองคนชนบท
อ่า
นะแยกคนแก่ คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่า
แยกสี
แยกนายพล
อืม
นะกับทหารชั้นผู้น้อยกับทหารชั้นผู้ใหญ่ มันแยกอีกแยกไปเรื่อยๆนะ นี่แหละครับ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่บอกว่าต้องไม่มีเกณฑ์ทหารต้องไม่มีเกณฑ์ทหารเนี่ยกองทัพก็ทำอยู่แล้ว
อืม
และวันนี้ก็บังเอิญมีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างไทยกับเขมรใช่ไหมครับ
อืม
เลยทำให้มีน้องๆน้องๆหนุ่มๆทั้งหลายที่อยากจะแสดงพลังเนี่ย
อืม
มาสมัครเป็นทหารกันเพียบเลยไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้นะครับว่าสมัครแล้วจะเป็นยังไงเข้าไปแล้วจะฝึกอะไรบ้างเนี่ยไม่ใช่เขาไม่รู้นะครับเขาไม่ได้เอาชีวิตเขาไปขายกับกองทัพนะครับไม่ใช่นะครับแต่นี่คือความรักชาติรักแผ่นดินนี้ที่น้องๆซึ่งเป็นเด็กผู้ชายล้วนๆเนี่ยเขาสมัครเข้ามาเองท่านผู้ชม
อืม อืม อืม
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเลิกเกณฑ์ทหารเลิกเกณฑ์ทหารไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอยู่เฉยๆเขาเตรียมไว้แล้วไม่ต้องพูด ย้ำอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยมีเพื่อนผมเยอะนะพี่
อ่า ทำไม
รุ่นเดียวกันเนี่ยหลายคนเลยเป็น
อ๋
แฟนรายการเราอยู่เนี่ย
อ ผมก็งงว่าเพื่อนคุณเป็นนายพลเยอะ
ไม่เป็นนายพลก็มี
เออ
เนี่ยเป็นนายพลตำรวจอยู่เนี่ย
อ๋อไอ้มสรุ่นสุดท้ายอะไรเนี่ยนะ
มสรุ่นสุดท้ายมหนึ่งมหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามประมาณเนี่ย
เออมหนึ่งรุ่น มหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นสองเออเฮ้ย
รายงานตัวกันเป็นแถวเลยนะครับท่านผู้ชม
แก่เหมือนกันนี่หว่า
ก็ <laughs> ดีเนี่ยผมก็มสรุ่นสุดท้ายมสห้ารุ่นสุดท้ายเห็นไหม
<laughs> เออ เออนะ คือพรรคประชาชนเนี่ยพวกส้มเนี่ยนะชอบคิดว่าคนอื่นเขาโง่
ใช่
นะแล้วก็พูดมาเป็นหลักการจำเข้ามาฝรั่งทำแบบนั้นเราก็ต้องทำบ้าง
อ่า
ผมถามจริงเนี่ยในหลายๆเรื่องมันมีรายละเอียดมันมีวิธีการ
เดี๋ยวพี่ ท่านผู้ชมบอก
มันมีขั้นตอน
มันหนีทหารมันจะไม่รู้เรื่องอะไร
เออ พรรคมีแต่คนดีทหาร มันมีขั้นมีตอนของเขาในการปฏิบัติ
ใช่ครับ
นะคือเขาก็ไม่ได้คิดไม่ได้โง่ไปกว่ามึงหรอก เพียงแต่ว่าเขาคนทำงานจริงๆเนี่ยเขารู้ว่าจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะครับเหมือนพิธาเนี่ยให้ไปพูดเป็นวรรคเป็นเวรพูดได้หมดเลย
อ่า อ่า
ไปบริหารบริษัทน้ำมันพืชครอบครัวตัวเองผลเป็นอย่างไรอ่ะ
เจ๊งครับ
ธนาธรโอ้ยเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างงู้นเนี่ยผมขอเวลา4 ปีถ้าบ้านเมืองนี้อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีผมผมก็จะไป
อืม ก็ไปสิ
ถามว่าบริษัทครอบครัวตัวเองใหญ่โตเป็นหมื่นๆล้านเนี่ยเขาไว้ใจคุณให้ไปบริหารไหมคุณไปลองโชว์ฝีมือให้ดูก่อนสิ
อ่าเอ้าถ้าไว้ใจแม่เขาให้ไปหามันแล้วมั้งถูกป่ะลูกชายคนเดียวด้วยดิใช่ไหมเอ้ยผู้ชายสองคนสองคน
หรือแท้งน่ะที่สำนักข่าวและสำนักข่าวทำโพลที่ไร 70-80% เนี่ย
ครับ
ผมถามว่าสำนักข่าวนั้นกล้าเอาเท้งไปเป็นผู้บริหารไหมอะ
เอาปะล่ะ
เอาไหม
เอาดิ
ประสบการณ์ทำอะไรมาเท้งทำอะไรมาถามหน่อย มีผลงานทำอะไรมา
อ่าครับ
หรือไอติมเนี่ยโอ้ยพูดรัฐธรรมนูญเป็นฉากฉากฉาก
อืม
ทำธุรกิจอะไรกำไรใหญ่โตขนาดไหน
อืม
คนเลือกก็ต้องคิดต้องพิจารณาให้ดี
สมัครสสก็สอบตก ขนาดน้าใช่ไหมเป็นหัวหน้าพรรคนี่สอบตกเลยอะ
เออ